เราเซอร์ไพรส์มากนะคะกับข่าวครม.ที่ออกมาเนี่ย ท่านบิ๊กอ้วนของเรานะคะท่านรองภูมิธรรมนะคะก็โดนย้ายกระทรวงเรียบร้อยก็งงเหมือนกันนะคะว่าจริงเรื่องแบบนั้นยังไม่ได้เกิดขึ้นในกระบวนความคิดของดิฉันเลยฉันก็เลยงงว่าเอ๊ะ มันเกิดขึ้นได้อย่างไรนะคะก็ไม่ทราบว่าตรงไหนอย่างไรที่ต้องการจะทำข่าวเหล่านี้ขึ้นมานะคะซึ่งก็น่าสงสารรัฐมนตรีทุกๆคนที่ว่ายังไม่ทันพูดว่าจะปรับเลยนะคะกับกลายเป็นการโดนโฮแล้วตัวเองฉันเองต้องก็ไม่อยากจะเดินไปพูดอะไรๆนะคะเพราะว่ารู้สึกว่า มันบอกแล้วคราวที่แล้วว่าตอนนี้ทุกอย่างยังเหมือนเดิม นะคะก็ยังไม่ได้มีการย้ายกระทรวงใครหรือยังไงทั้งสิ้นนะคะก็ขอให้ทำงานกันเต็มที่ตัวดิฉันเองต้องพึ่งพาครม.ทุกๆท่านอยู่แล้วนะคะเพราะท่านมีกระทรวง อันความรับผิดชอบอันใหญ่หลวงนะต้องพึ่งพาทุกท่านอยู่แล้วเพราะฉะนั้นก็ขอให้พี่น้องประชาชนแล้วก็สื่อมวลชนให้กำลังใจครม.ชุดนี้ด้วยนะคะเพราะว่าเจอวิกฤตไม่ใช่วิกฤตประเทศธรรมดาวิกฤตโลกด้วยซ้ำ
ค่ะ ค่ะ
นะคะก็ต้องช่วยกันนะคะขอบคุณมากค่ะทางเข้า
ขอคำถามสองคำถามสุดท้ายเรื่องการปรับคณะรัฐมนตรีเรื่องการปรับคณะรัฐมนตรีค่ะเพราะว่าหนึ่งคือท่านนายกจะยึดหลักอะไรถ้าจะมีการปรับครม.แล้วก็สองในส่วนของพรรคร่วมรัฐบาลเนี่ยได้มีการขอปรับในสัดส่วนของเขาหรือเปล่า
คนนี้ถามเยอะสุดแล้ว ชาร์จเพิ่ม อะไรนะคะ นี่ถา มถึงเรื่องอนาคตกันมาบอกว่ายังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะอันนี้เชิญนักข่าว
คือคนเราต้องมองอนาคตนะคะท่านนายก
ถามหมอดูก่อน อันนี้ถามหมอดูก่อน ของท่านภูมิธรรมกี่กระทรวงนะตอนนี้มีพาณิชย์มีอะไรบ้างนะมีอยากจะย้ายไปมหาดไทยอีกโอ้ ขอบคุณมากทุกท่านค่ะสวัสดีค่ะ
โอเคนะครับสวัสดีครับ สองคนยืนอยู่ข้างพอดี
เป็นการแถลงมติครม.ล่าสุดเลยนะครับผมจดเร็วๆก็คือเรื่องของการอนุมัติจากแผนสภาพัฒน์
ค่ะ
อยู่ทั้งในกลุ่มจังหวัดนะฮะ4 จังหวัด4โครงการนะ200
ค่ะ
ล้านบาทจากกลุ่มภาคเอกชนอีก5โครงการ200 ล้านบาทด้วยเช่นเดียวกันโครงการนี้น่าสนใจนะฮะจากโครงการคลังเสนอโอดอส
ค่ะ
โอ้เยอะเลยนะฮะเป็นโอกาสของน้องๆนักเรียนนักศึกษานะฮะโอ้โหมีโอกาสในการที่จะไปศึกษาดูงานต่างประเทศไปสู่ประสบการณ์ กว่า ผมตัวเลข 80,000 ฮะ 83,300ใช่ครับมีอยู่หลายโครงการนะฮะอย่างเช่นเรื่องของการไปที่
8,300 กว่าล้านใช่ไหมคะตัวเลขที่สูงมาก อืม